ກາບທັກທາຍສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນເດີ້ຈ້າ. นี่แพรวากำลังนั่งรถวินมอเตอร์ไซค์เพื่อจะไปที่รถไฟฟ้านะคะ สถานีรถไฟฟ้านะคะ เพื่อที่จะไปเปิดบัญชีจ้า อันนี้ก็เราก็ออกมาถนนใหญ่กันแล้วจ้า ขอบคุณ FC ทุกคนทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังให้กำลังใจแพรวาจ้า โอเคจ้า เดี๋ยวแพรวาจะให้ชมวิวไปก่อนนะคะ
ກາບທັກທາຍສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເດີ້ຈ້າເດີ້ FC ທັງຝັ່ງໄທຝັ່ງລາວ ແລະກະທາງຕ່າງປະເທດຈ້າ. ทุกคน มื้อนี้แพรวาก็ออกมาเที่ยวอีกแล้ว จะมาเปิดบัญชีทุกคนให้มันเสร็จสิ้น แล้วก็จะได้ส่งไปให้น้องนะคะทุกคนเนาะ ให้น้องใช้นะคะ คือแพรวาจะมาเปิด แล้วก็จะส่งไปให้น้องชายของแพรวาเองนะคะทุกคนใช้ เพราะว่ามันจะได้สะดวกสบายในการที่ส่งเงินกลับบ้านให้พ่อให้แม่นะคะทุกคน หรือว่าจะให้พี่สาวคนนี้ยืมก็สะดวกสบายในการโอนเนาะ เราก็จะตั้งแอปพลิเคชันอย่างที่ FC แนะนำมาว่ามีแอปพลิเคชันอะไรที่โอนผ่านมือถืออะไรอะไรได้หมดเลย คือตอนนี้แพรวาก็มาถึงรถไฟฟ้าแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปเซ็นทรัลเวสเกตกันนะคะ โอเค เดี๋ยวเราเจอกันที่เซ็นทรัลเวสเกตจ้า ต้องขอโทษขออภัยนะคะ อาจจะไม่ได้ถ่ายให้เห็นแบบสถานที่เยอะมากเท่าไหร่ เพราะว่าเนื่องจากว่าแพรวามาก็มืดแล้วค่ะ ตอนนี้ก็ประมาณจะ 5 โมงแล้วค่ะทุกคน แพรวานั่งรถไฟฟ้าจนใกล้จะชินแล้วค่ะ นั่งรถไฟฟ้าจนหัวหมุนแล้วอะ คือช่วงนี้นั่งรถไฟฟ้าบ่อยมากเลย เพราะว่ามีธุระต้องไปทำข้างนอกนะคะ นี่เราก็ขึ้นไปแล้วจ้า ทุกคนคะ ถ้าถามว่าอยากออกมาข้างนอกบ่อยไหม คือไม่อยากออกมาข้างนอกบ่อยเลย เพราะว่ามันเหนื่อยมากนะคะ แพรวาทำงานจากที่ไปทำงานพิเศษเนาะ พอกลับเข้ามาห้องนะคะทุกคน ก็ต้องมาทำความสะอาดห้องของตัวเอง ทำความสะอาดห้องเสร็จก็ต้องรีบออกมาข้างนอกนะคะ คือช่วงนี้รู้สึกว่าชีวิตจะไม่ค่อยว่างเท่าไหร่ ยุ่งเหยิงตลอดเลย แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ เพื่อความสะดวกสบายเนาะ โอเคค่ะ ไป นี่เราก็รอรถค่ะ ระหว่างที่รอรถก็ขอเซลฟี่ก่อนนิดนึงนะคะ <laughs> อันนี้ก็กระเป๋าเป้เลย จะได้ง่ายๆ สะดวกสบายค่ะ ไป มีปัญหาละบาดนี้ ออกบ่ได้อีกละ ขอบคุณค่ะ นี่ โอ้ย มีปัญหาอีกแล้ว ออกบ่ได้ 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 นักท่องเที่ยวหลายโพด ถึงขั้นที่หยอดเหรียญ หยอดเหรียญมีปัญหา เนื่องจากว่ามีคนใช้บริการเยอะทุกคน ก่อนที่จะออกมาจากรถไฟฟ้าเนาะ ขาหยอดเหรียญมีปัญหา สแกนบัตรก็มีปัญหา เพราะว่านักท่องเที่ยวเยอะเกินไป หรือว่าคนเยอะนั่นเองนะคะทุกคน ขนาดรถบนถนนยังเยอะเลย และภาษาอะไรกับคนเดินบนสะพานนะคะ นี่เลยจ้า เห็นไหมคะ ว่ามันเยอะ มันเยอะมาก มันเยอะแบบจริงๆ เยอะแบบไม่หวั่นไม่ไหว ผู้คนใช้บริการเนาะ สุดยอด ไป เราก็รีบเข้าไปที่เซ็นทรัลดีกว่านะคะ ไม่รู้ว่าจะทันธนาคารเปิดไหม โอ้ สู้ๆ ค่ะ เดี๋ยวเจอกันที่ธนาคารนะคะ ไป เราก็มาเจอที่ธนาคารแล้วนะคะ ไป ธนาคาร โห เยอะแยะไปหมดเลย เลือกไม่ถูกเลยค่ะ ว่าจะเอาธนาคารอะไร เยอะมาก คนต่อคิวเป็นแถว ธนาคาร โห เยอะมากเลย โอ้โห ไปค่ะ ไปกันต่อเลย ลุยต่อ แพรวาหาธนาคารกรุงศรีค่ะ แต่ว่าไม่เจอเมื่อวานนี้มายังเจอเลย แต่ใจจำไม่ได้มั้งว่าอยู่ที่ไหน โอ้ยเหนื่อย วิ่งหาจน สุดท้ายก็ยังไม่เจอเจ้าหน้าที่ก็ไม่มี ให้ถามเลยอะค่ะ ถามใครดีล่ะ ทีนี้ เดินมาจนไกลแล้วอ่ะ โอ้ย เขาบอกว่า วันนั้นจำได้นะคะว่าชั้น3แต่ว่าไม่รู้ว่าอยู่โซนไหนลืมอีกแล้ว เจ้าหน้าที่ก็ไม่มีให้ถามนะคะ โห นักท่องเที่ยวเยอะมากทุกคน ทั้งชาวต่างชาติและชาวไทย โอ้โห ดูสิคะ ประเทศไทยปัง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 จริงๆ ไม่มีหยุดหย่อนจริงๆเลยค่ะ คนเข้ามาเที่ยวเยอะมากเลย แต่ว่าก็ รีบเร่ง <laughs> เร่งรีบ คลิปนี้ต้องโซนละมุนแน่เลยค่ะ ไป โซนนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจ ไม่ใช่อ่ะ ไปอยู่โซนไหนอ่ะ ไม่มีพนักงานไม่มี หาเจ้าหน้าที่ไม่เจอ จำได้ว่าวันนั้นที่แพรวาถาม พี่พนักงานเขาบอกว่าอยู่ชั้น3แต่นี่แหละค่ะชั้น3ที่แพรวาขึ้นมา ก่อนหน้านั้นก็ยังเห็นแบบ ธนาคารอื่นๆอยู่เลยนะคะ แต่ธนาคารกรุงศรีอ่ะไม่เจอ นี่ค่ะ ตรงนี้ก็จะมีหลายธนาคารเลย ก็เดินกลับมาที่เก่าแล้วค่อยไปที่ใหม่ เพราะว่า โซนนี้น่าจะเป็นโซนธนาคาร ตรงนี้แน่ๆค่ะ ถ้าภาพมันสั่นกล้องมันสั่นก็ต้องขอโทษขออภัยนะคะ กรุงศรี ได้เบอร์42แพรวาก็ทำสำเร็จแล้วเปิดบัญชีเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวจะเอาไป ส่งไปรษณีย์ให้น้องนะคะ แล้วก็จะส่งทั้ง อันนี้แล้วก็ส่งโทรศัพท์ไปให้นะคะ เพราะว่าเราจะได้นี่ แต่ว่าตอนนี้มันเป็นเวลา 5:30 แล้วไม่รู้ว่ามันจะทันไปรษณีย์ไหมคะ และไม่รู้ว่าไปรษณีย์อยู่ชั้นไหนอีก โอ้ยชีวิตคือการเรียนรู้จริงๆ ไม่รู้ต้องถามนะคะ แต่ตอนนี้เราจะหาพนักงานก่อนว่า ไปรษณีย์อยู่ชั้นไหนนะคะ แล้วก็ชั้นอะไรนะคะ เพราะว่าไปรษณีย์แพรวา เช็คดูแล้วเขาบอกว่าไปรษณีย์จะปิด 6:30 แต่ตอนนี้มันเป็นเวลา 5:30 ค่ะ เหลือเวลาอีก1 ชั่วโมงนะคะ เราต้องหาให้เจอค่ะ โอเคจ้า เดี๋ยวเจอกันเลย เย้สำเร็จแล้วกว่าจะสำเร็จก็ลุ้น ลุ้นลุ้นแทบแย่นะคะ โอ้ ในระหว่างที่แพรวา จะหาที่ส่งไปรษณีย์ <laughs> เดินลงมาค่ะทุกคนคือเห็นเขาสวยงามสวยงามมาก ดูสิคะจัดงาน โอ้โห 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 นี่เลยจ้า สวยมาก นี่นะคะ จัดงานต้อนรับนักท่องเที่ยว ไม่แปลกใจว่าทำไมชาวต่างชาติถึงได้หลั่งไหลเข้ามาเที่ยวในประเทศไทยนะคะ คือเขาจัดงานแบบสวยมาก ให้ดูฟรีให้ชมฟรีค่ะ คือไม่ได้เสียตังค์เลย แล้วก็จะมีของเล่นเด็กๆนะคะ ก็คือให้แบบว่าให้เล่นฟรีนะคะสำหรับเด็กเนาะ เด็กประมาณ 3-4 ปีคือ5 ปีลงมาค่ะ นี่นะคะ ก็จะเยอะแยะไปหมดเลย โอเคจ้า เดี๋ยวเราไป หาที่ส่งไปรษณีย์กันก่อนนะคะ มัวแต่เพลิดเพลิน คนคะ แพรวาได้เช็คอินดูแล้วนะคะ อีก1 นาทีจะถึงที่ส่งไปรษณีย์แต่คือตอนนี้ยังเดินหาอยู่ว่าเดินหาแล้วก็เดินมองดูว่ามันอยู่จุดไหนนะคะ แต่ดูใน Google Map อ่ะมันบอกว่าแค่1 นาทีก็จะถึงแล้ว ที่ส่งไปรษณีย์อ่ะ นี่ค่ะ คือยังหาอยู่ ตรงไหนอ่ะ เดินไปซ้ายหรือไปขวา โอ้ย เจอไหม ลุ้นลุ้น ขอโทษนะคะ ที่ส่งไปรษณีย์อยู่ไหนอะคะ
ส่งไปรษณีย์เขาปิดแล้วค่ะ
เห็นว่าปิด6:30ค่ะ
ปิด5 โมง
5 โมงใช่ไหมคะ
จ้ะ
อ๋อ
อยู่ในแพทพัทก็ปิดแล้วตรงข้ามประตูยูนิโคฝั่งนู้นจ้ะ
ตรงข้ามนี้เหรอคะ
จ้ะปิด 5 โมงค่ะ
อ๋อ อ๋อ ขอบคุณค่ะ เจอแล้วค่ะ ร้านไปรษณีย์แต่ว่าไม่มีประโยชน์ เพราะว่าเขาปิดแล้ว นี่เลย โอ้ยผิดหวัง ทุกคนคะ สุดท้ายแพรวาก็ไม่ทันที่จะส่งไปรษณีย์นะคะ แต่ว่าทุกอย่างทำให้เรียบร้อยหมดแล้ว <laughs> ยกเว้น ส่งไปรษณีย์ไม่สำเร็จค่ะ เพราะว่า ตอนแรกแพรวาคิดว่าเขาปิด6:30นะคะ แต่ที่ไหนได้เขาปิด5:30ค่ะ ก็เลย มาถึง <laughs> 5:40ก็เลยเขาปิดไปแล้วเรียบร้อยค่ะ ไม่เจอพนักงานเลย ไม่เป็นไรเดี๋ยววันจันทร์ แพรวาจะ ตอนเย็นแพรวาจะแพ็คของให้เรียบร้อยแล้วค่อย ออกมาส่งที่ท่าอิฐก็แล้วกันนะคะ เดี๋ยวก็ยังไงเราก็ไม่ได้ไปไกลเนาะเราแค่มาส่งที่ท่าอิฐมันก็ไม่ได้ยากอะไร มันก็จะง่ายกว่า แต่ว่ามันก็รู้สึกแบบเสียใจอยู่นะทุกคนคือพยายามแล้วแต่มันไม่สำเร็จค่ะ ไม่เป็นไรนะคะ คลิปนี้นะคะ ในการที่ มาเปิดบัญชีให้น้อง เปิดบัญชีแล้วก็จะส่งไปให้น้องก็ประสบความสำเร็จแล้วค่ะ แต่ยังไม่สำเร็จคือเราส่งไม่สำเร็จนั่นเองค่ะ โอเคนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้แพรวาด้วยนะคะ อยากจะบอกว่าเฟลมากเลยค่ะทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ไปแล้วจ้ะ ไปหาอะไรอร่อยๆ กินดีกว่า จะได้แก้แบบเฟลหรือน้อยใจให้ตัวเองนะคะ ไปแล้ว